ส่งของขวัญมาให้นะจ๊ะ ใกล้จะปีใหม่แล้ว เอ้ย ใกล้จะ nöel ขนมเพียบเลย อันนี้ทำเองนะจ๊ะคุณแม่ อุ้ย นี่อีก อ้าวตอนนั้นแม่ก็ให้นี่ อ๋อ นั่นแตกแล้วเนาะ มันมีกี่สีอะ คือแม่แบบอายุมากแล้ว แต่ว่าแกแข็งแรงไง แกทำขนมทำอะไรแจกลูกหลานเนี่ย ถ่ายหลายรอบ เหมือนขนมผิงเลยเนาะ ไปชิมดู อร่อยมันหอมแบบ ก็ไม่หกอ่ะ หอมแบบเย็นๆอ่ะ เยลลี่ ใช่ไหม เป็นลูน อันนี้เป็นพระจันทร์ เนาะ อันนี้เป็นอะไร
ไม่เอา
<laughs>